วันนี้มากินขนมกันทุกคน พลอยได้ขนมนี้จากร้านละมุนดีนะทุกคน ให้มาเยอะมากกล่องนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ตัวนี้เขาจะเรียกว่าขนมนูกัตแครกเกอร์นะทุกคน จะเป็นรสกระเทียมกับต้นหอม เป็นขนมสไตล์ไต้หวันเลย แล้วในหนึ่งกล่องนั้นทุกคนจะมีทั้งหมด สิบ ชิ้น ก็คือแต่ละชิ้นก็มาแบบชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย มา เดี๋ยวเรามาชิมกันทุกคน น่ากินอะ กลิ่นหอมกระเทียมมากเลยนะทุกคน อืม กลิ่นดีมาก หอมมากเลยอะ จริงๆที่กล่องเขาแนะนำให้เวฟก่อนนะทุกคน มันจะได้ยืดๆ แต่ว่าเดี๋ยวพลอยจะชิมอันนี้เลย ทุกคนดูความน่ากิน นูกัตแบบหนุบๆเลยอะ ลองชิมกันทุกคน อืม คือตัวแครกเกอร์จะหอมกระเทียมมากเลยทุกคน ส่วนนูกัตก็จะมีความหนุบๆ แล้วก็หวานน้อย อร่อยอะ กินคู่กันแล้วมันอร่อยมาก ใครกินบนรถก็ระวังร่วงกันหน่อยนะ มันกรอบมากเลยอะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปเวฟกันนะทุกคน ตัวนูกัตเขามีความยืดเหมือนชีสเลยทุกคน น่ากินมาก ใครซื้อไปพลอยแนะนำให้เอาไปเวฟนะ อืม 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 ถ้าใครอยากกินตามพลอยนะทุกคน สามารถสั่งได้ที่นี่เลย
สามารถสั่งได้ที่เพจละมุนดี หรือแวะไปซื้อที่หน้าร้านที่โครงการเนทีฟฉะเชิงเทราได้เลยนะทุกคน